สวัสดีเพื่อนช่างทุกท่านครับ วันนี้มาแนะนำการ ปลดล็อกหน้าจอแล้วก็ การ ตั้งลบ C1 แล้วก็ ลบ ขึ้น Error E1 E2 ครับไปดูกันเลยครับ เบื้องต้นก็ปลดล็อกหน้าจอก่อน ใส่ password 12เราก็เลื่อนหา H2 H2 ถ้าตั้งไว้0คือล็อกปุ่มกดนะครับ ล็อกปุ่มกด ผมตั้งไว้0เนาะ แล้วก็อีกค่าหนึ่ง D0 ตัวนี้ อยู่ตำแหน่ง2โอเคครับ ถ้า หน้าจอ มันขึ้น ถ้าจำไม่ผิดมันขึ้น E1 หรือ E2 เนี่ย ให้เพื่อนๆใส่ตัวนี้ได้เลย2คือมันก็จะการเป็นรีเซ็ตค่าของ หางจับอุณหภูมิ D0 นะครับ แล้วก็อีกค่าหนึ่ง ลบ C1 ก็เป็นการปรับค่า คาลิเบตหัวจับอุณหภูมิ อย่างเราจะตั้งเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้แล้วแต่เรานะ โอเคครับ วันนี้ก็แนะนำแค่นี้ครับผม